อ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ จะให้เด็กๆนำเสนอชิ้นงานที่เด็กๆทำนะคะ ใน ของกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ
ครูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า ทีนี้ ใครพร้อมนะคะ ให้บอกชื่อนะคะ ตามหัวข้อที่คุณครูขึ้นที่หน้าจอให้เลยค่ะ บอกชื่อแล้วก็บอกชื่อสิ่งประดิษฐ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าเป็นของเล่นหรือของใช้นะคะ โอเคค่ะทีนี้
แต่กระป๋อง
เด็กชายสามยุทธสิบห้า
โอเคค่ะ สรัญยู ไม่เห็นสรัญยู สรัญยูเปิดหน้ากล้องอยู่ใช่ไหมลูก
ครับ
อ่ะเห็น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 สรัญยูแล้ว
ว่ายังไง เห็นคุณครูแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโชว์ เห็นไหมล่ะ
เห็นหน้าจอเด็กๆมืดไหมคะทำไมของครูจิ๋มเหมือนสัญญาณหรือสัญญาณโทรของคุณครูไม่ดี
ไม่รู้
สรัญยูได้ยิน
ไม่มืด
เสื้อ
คุณครู
ค่ะ
เด็ก
ไหม
เห็นคุณครู
ได้ยินค่ะ ได้ยิน ค่ะ
สัญญาณมันไม่ชัด
ได้ยิน
ไม่ชัด
ค่ะ มาดูที่คำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ หลังจากที่เรานำเสนอชิ้นงานแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำคำตอบชิ้นงานเด็กๆเนาะมาตอบคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนคืออะไร
เริ่มที่บรรทัด
จัดเป็นของเล่นหรือของใช้ ให้เด็กๆตอบลงไปเลยค่ะว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เด็กๆทำคืออะไรข้อนี้ อันนี้
อืม
จะมีตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ ก็คือ อ่ากระถางใส่ต้นไม้นะคะ หรือเป็นที่รองนะคะ รองกระถางต้นไม้ อันนี้คำตอบก็คือจัดเป็นของใช้นะคะ ให้เด็กๆตอบตามที่เด็กๆทำเลยนะคะ อย่างบางคนบอกว่าที่ใส่ดินสอ ก็บอกให้ว่าเป็นที่ใส่ดินสอเป็นของใช้อย่างนี้นะลูกนะ หรือบางคนบอกว่าทำเป็นบ้าน บ้านบอกว่าเป็นของเล่นใช่ไหมคะ
โอเคค่ะรัชชานนท์ค่ะลูก ครับผมอ่ะต่อไป
ครีมน้องครีมรีบตอบนะคะ ข้อหนึ่งเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนนะครูจิ๋มไม่รอนะ อันนี้ครูจิ๋มจะเช็คในชั่วโมงเหมือนกันนะคะ สามข้อสิบคะแนนนะคะ กิจกรรม สี่จุดหนึ่ง
พูดดังๆลูก
ถ้าใครส่งในชั่วโมงก็คือมีคำตอบเรียบร้อย มีคะแนนหนึ่งคะแนนชิ้นงาน สองคะแนนแบบฝึกหัดนะคะในชั่วโมงนี้
ไม่พอลูกอ่ะคำก่อน เอาเริ่มใหม่เริ่มที่คำว่าดี รอ
อ่ะ
อี
เสร็จหรือยังคะ อ่ะเสร็จแล้ว
ยังครับค่ะ
สิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนทำจากวัสดุอะไรนะคะ วัสดุที่คุณครูกำหนดให้ก็คือ
ไม่รออีนะคำก่อน
ไม้ไอศกรีมกับกาวนะคะ
อืมได้แต่สิ อืมต่อไป ไม่รีแล้วหนูก็ต้องอ่านรอชี้ตัวรอเรือ อ่านรอแล้วก็ชี้มือไล่ต่อไป ไปกันจะคือกัน
อ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ
อ่านอ่านให้
สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรนะคะ วัตถุบางชนิดอาจทำจากชิ้นส่วนย่อยๆ
เริ่มที่
ที่มีลักษณะเหมือนกันมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ เช่น
รอ
กระถางใส่ต้นไม้ ที่ทำจากไม้ไอศกรีมที่ใช้แล้วนำมาประกอบกันกลายเป็นวัตถุชิ้นใหม่
ต่อไป
อ่ะ
บรรทัดต่อ
เด็กสามารถเขียนบัน